โอ้ my god ฮะ เฮ้ยอย่าอย่า jump scare นะ กลัว เฮ้ยขนลุก เฮ้ยขนลุก เอาละครับทุกคน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะทุกคนครับ นี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว Garten of Banban หก Official Trailer อันแรกของเขา ปกติเขาปล่อยแต่ teaser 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 ออกมา อันนี้เป็น trailer Official อันแรก Garten of Banban หก นี่นี่ผมเพิ่งมีโอกาสได้มาดู เดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกันด้วยนะ ก็แน่นอนเราอยู่ใน YouTube ของช่องที่มีชื่อว่า Euphoric Brothers ซึ่งเป็นผู้จัดทำเกม Garten of Banban นี้นั่นเอง อย่างที่ผมบอกเกมนี้แม่งออกมาโคตรไว ไวมาก อุ้ยขอโทษพูดแม่งเนอะเอาเป็นว่าเกมนี้ออกมาเร็วมากๆนะฮะ ไวกว่า Poppy Playtime มากเลย แต่ก็คอนเซปต์เกมอารมณ์เกมมันใกล้เคียงกัน มาถ้าพร้อมแล้วเรามาดูหน้าปกกันก่อน อันแรกเลยเป็นเจ้าโดรนสีเขียว นั่นคือของเราแน่นอน แล้วก็มีเจ้า Banban เห็นไหม ตัวสีแดงๆกำลังยืนเงยหน้ามองเจ้าสัตว์ประหลาดตัวสีน้ำเงินตัวยักษ์ตัวนั้น ซึ่งมันคล้ายๆกับเจ้าตัวแมงมุมเลยเนาะใช่ไหม แต่เป็นว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดที่ผมมองว่ามันออกมาจากเจ้าหน้าท้องของเจ้าจิงโจ้ queen bouncelia แน่ๆอ่ะมันออกมาจากกระเป๋าหน้าท้องของเจ้า queen bouncelia เจ้าจิงโจ้เมื่อภาคที่แล้วแน่นอนครับผม ถ้าทุกคนจำได้นะฮะ คือภาคที่แล้วมันจบโดยที่ว่าเหมือนเราหนีจากกระเป๋าหน้าท้องของเจ้าจิงโจ้ที่มันหัวเราะมุกตลกที่ไม่ค่อยขำของเจ้าไอตัวตัวตลกอ่ะอ่ะแล้วในภาคนี้ผมมองว่าเราต้องไปผจญภัยกับเจ้าปีศาจในกระเป๋าหน้าท้องแน่ๆ ถ้าพร้อมแล้วเอ่อดูจากฉากด้านล่างมันเหมือนมีลูกน้องมันเพียบเลยนะเห็นปะ <laughs> ทุกคนดูด้านล่างดิตัวน้อยๆเพียบเลย แล้วด้านขวาคือตัวหัวหน้าลูกน้องปะมันคล้ายๆกับตัวด้านขวาที่มันตัวใหญ่ๆอ่ะ มันก็อารมณ์คล้ายๆกับเจ้าหอยทากเลยนะ ผมว่าฉากเนี้ยเป็นฉากเด็ดในภาคหกแน่ๆ ผมมองว่าภาคหกเนี่ยเราน่าจะเจอเจ้าตัวนี้พร้อมๆกับเจ้า Banban กับเจ้าตัวตลก The Jester พร้อมแล้วดู trailer กันเลยดีกว่าครับ วิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งวิ่งวิ่งเมื่อกี้มันคือพวกตัวเล็กๆหนูใช่ไหมมันคือพวกตัวเล็กๆที่อยู่ในหน้าปกเมื่อกี้เนี่ยเออเราดูแบบยาวๆจนจบไปเลยแล้วกันเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยฉากสวยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งหนีเจ้าตัวน้อยเพียบเลยนี่จงจุกจุกจุกคิงภาคนี้เอ้ยนี่ไงเจ้าตัวสัตว์ประหลาดสีน้ำเงินและอันนี้เป็นฉากอีกฉากหนึ่งแล้วก็อะไรเอ้ย Jester โดนหั่นแบ่งครึ่งร่วงลงไปเหรอเอ้ยมีเจ้านกด้วยอันนี้อีกสีหนึ่งฮะ เฮ้ยน่ากลัวอันเนี้ย มันน่าเหมือน queen bouncelia เลยว่ะเมื่อกี้ไม่น่าใช่ เฮ้ยมันแบบมีสัตว์ประหลาดตัวใหม่ๆเพียบเลย เฮ้ย puzzle ใหม่ puzzle ใหม่เอ้ยอันนี้น่าน่าเล่นน่าเล่น อันนี้เหมือนแบนเบเลน่าเลย เขาวงกต อันนี้เหมือนเขาวงกตเลย แล้วก็มีรวมเหล่าตัวละครเช่นเดิม <laughs> เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเฮ้ยยังไม่จบเหรอ โอ้ my god ฮะ เฮ้ยอย่าอย่า jump scare นะกลัว เฮ้ยขนลุก เฮ้ยขนลุก เฮ้ยโคตรน่ากลัว <laughs> โอ้ my god ผมโคตรเกลียดตัวเลยแบบนี้เลย Garten of Banban ภาคที่หก ให้เสียงกรีดโดยพี่พลAlmondBONเร็วๆนี้ก่อนอื่นเลยนะฮะมีเจ้าสายหางตูดดุกดิกดุกดิกกันเพียบเลยโคตรน่ารัก แล้วก็ตัดตุ่มมา นี่แน่เจ้า Jester แน่ๆแต่ว่ามันมีหลายสีนะภาคเนี้ยแล้วก็ฉากนี้ผมมองว่าเหมือนมัน เป็นบ้านอะไรสักแห่งหนึ่งที่มีกรงด้วยเห็นไหมตรงนั้นมีกรงด้วยแล้วก็ฉากนี้เป็นฉากที่วิ่งหนีเจ้าตัวสัตว์ประหลาดทากนี้นะฮะผมมองว่ามันเหมือนเป็นตัวทากนะไอ้พวกทากดูดเลือดอะผมมองว่าน่าจะเป็นพวกลูกน้องที่ปล่อยมาจากทากตัวใหญ่แน่ๆเลย เพราะหน้าปกมันมีทากตัวใหญ่อยู่นะแล้วเนี่ยทากตัวน้อยมันวิ่งไล่เรายับยับเลยนะฮะ <laughs> วิ่งตามกันมาเป็นพรวนแล้วก็เมื่อกี้เหมือนเป็นห้องพยาบาลปะ เนี่ยมันมีอะไรสักอย่างมีเครื่องอะไรสักอย่างด้วยดูเหมือนเป็นเครื่องเอ็กซเรย์เลยนะฮะแบบใส่เข้าไปเพื่อเอ็กซเรย์ตรวจ นั่นตรวจนี่ผมว่าว่าอันนี้น่าจะเป็นห้องทดลองที่ทำการดัดแปลงเจ้าเหล่า สัตว์ประหลาดทั้งหลายจากมนุษย์ให้กลายเป็นเจ้าตุ๊กตาพวกนี้แน่ๆเลย มีแบบหยอดน้ำเกลือด้วย <laughs> เนี่ยอันนี้ที่ผมบอกว่าฉากเนี้ยคือเห็นป่ะซีกซีกหนึ่งหล่นลงมาแล้วและอีกซีกหนึ่งก็ร่วงตามมาด้วยนะฮะ <laughs> โคตรฮาคืออะไรอันนี้คือโดนหั่นครึ่งแล้วร่วงลงไปเหรอน่ากลัวนะแล้วก็ต่อมานะฮะอันเนี้ยมีลูกตาสามลูกตาผมงงมากเลยว่า มันคือยังไง สามตัวเหรอหรือว่าสองตัว ก็เจ้านกนะฮะบินโฉบผ่านนะฮะเออถ้าได้ดูมันเหมือนเป็นฉากนะครับแสดงว่าบ้านหลังแรกอะที่อยู่ในฉากเนี้ยน่าจะเป็นแบบอยู่ในฉากที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ กำลังนั่งเครียดอยู่ตรงนั้น แล้วเนี่ยเห็นไหมเข้าฉากต่อไปละมีที่สแกนบัตรตรงนั้นด้วยนะฮะสีเหลืองหรือสีขาวนะครับ แล้วอันนี้เป็นสัตว์ประหลาดแน่ๆมันเหมือนเป็นเจ้าตัวแมวปะไอแมวที่เราเจออยู่ในภาคภาคไหนผมจำไม่ได้
มา เอ อ
ที่มันจะวิ่งพุ่งชนใส่
แล้วก็จะเหลือแค่ปุ่มเดียว
ปิ้งปิ้งที่มันชนชนเราอะมีให้กดปุ่มตรงนี้นะฮะแล้วก็มี
นี่
กดอะไรอะสแกนการ์ดตรงนั้นเหรอ หันมาอ๋อเจ้า Jester มันตามเรามาถึงนี่เลยฮะ แล้วด้านบนเมื่อกี้ที่เราหันไปดูเจ้า Jester มีกดปุ่มเหมือนกันนะฮะ นี่หน้าตาเหมือน queen bouncelia เลย แล้วก็นี่อีกฉากแล้วนะฮะ โอ้โห ฉากเยอะมากภาคนี้ มีห้อง ห้องขังตรงนั้นด้วยนะ หรือห้องเก็บของ หรือห้องน้ำ <laughs> แล้วนี่ puzzle อันนี้น่าจะเป็นการกระโดดไปเสร็จปุ๊บ ไอตัวเนี้ยมันจะหมุน หมุน ซึ่งเราต้องดู pattern การหมุนของมันแน่ๆ แล้วถ้าเกิดเราโดดไปตรงนั้นเนี่ย ตรงสีม่วงนั้น แล้วมันหมุนมาผลักเราตก เราก็จะตายไปเลยนะครับ เนี่ย พอกระโดดไปปุ๊บ หมุนปึ๊ก เออ เราต้องจับให้ได้ว่ามันจะทำการหมุนไปทางไหนนะฮะสำหรับไอตัว puzzle ตัวนี้นะ แล้วก็ต้องผ่านไปฝั่งตรงข้ามให้ได้ อันนี้มาเจอแบนเบลิน่า และอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นฉากใกล้ๆฉากจบหรือเปล่า ที่แบบใกล้แบบตามหาทางออกนะฮะ ถ้าให้ผมเดานะ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นไฟแบบบอกทางเราไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัดจบด้วยเหล่าตัวละครทั้งหลาย แต่ว่าฉากเนี้ยผมชอบมากเลย คือสถานที่แห่งเนี้ยมันดูกว้างใหญ่มากเลยนะ ทุกคนเห็นไหม คือแบบเป็นสถานที่ใหญ่ๆเลย บันไดคือกว้างมาก แล้วก็เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ยังไงผมก็มองว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่ออกมาจากหน้าท้อง queen bouncelia แน่ๆ เนี่ย มันมีหลายตาเห็นไหมเอ้ย โคตรน่าเกลียดน่ากลัว โอ้ my god จ้องตามันกันสักแป๊บหนึ่งดีกว่า เอ้ยไม่ไหววะหน้าตาสยองเกินผมเกลียดตัวอะไรแบบนี้มากเลย ถ้าทุกคนเกลียดตัวอะไรแบบนี้เหมือนกันอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วย เกี่ยวไหมน้องบอก ที่แน่ๆตัวสัตว์ประหลาดตัวนี้นะฮะ มันน่าจะคือถ้าเกิดมันอยู่เหนือหัวเราอ่ะมันลงมาขย้ำเราแน่ๆเพราะปากมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมมันจะต้องไต่ไต่มาตามเพดานด้วยผมว่ามันไต่มาตามเพดานเพื่ออยู่บนหัวเราให้ได้แน่ๆอีกอีกอย่างหนึ่งผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราไปจ้องตามันเราจะเป็นอะไรหรือเปล่านะฮะ เพราะฉะนั้นผมมองว่าเราน่าจะต้องวิ่งหนีจากเจ้าตัวนี้ให้ได้แน่ๆในภาคที่หกนะครับความสามารถของมันน่าจะคล้ายๆสไปเดอร์แมนคือไต่ไปได้แล้วก็ไม่รู้พ่นใยได้หรือเปล่า มันมีชื่อว่าอะไรถ้าใครรู้ชื่อของมันแล้วสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ คือผมมาดูในวิกินะฮะในวิกิเขา ตั้งเขียนชื่อว่า The Naughty One เนี่ยแล้วก็เป็นเนี่ยสัตว์ประหลาดที่อยู่ในหน้าท้องของเจ้าจิงโจ้เห็นไหมเพราะว่าเข้าไปดูในวิกิผมยังไม่เจอใครเขียนชื่อเจ้าตัวนี้นะฮะอาจจะมีคนรู้แล้วก็ได้ถ้ารู้ก็พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยหรือว่าคุณมีทฤษฎีอะไรก็สามารถพิมพ์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม ก็อย่างที่เรารู้กันนะฮะล่าสุดเขาปล่อยตัวนี้ออกมาใช่ไหม ที่มีเจ้าทากตัวใหญ่ตัวเล็ก แล้วก็มีเจ้า Naughty One เมื่อกี้ตัวสีน้ำเงินใหญ่ๆมีฟันที่แหลมคมก่อนหน้านี้ปล่อย Official Teaser Trailer สองมา แล้วก็ Official Teaser Trailer หนึ่งมันเกี่ยวข้องอย่างกันยังไงดูสักหน่อยไหม teaser อันแรกคือเจ้าอันเนี้ยเนี่ย ดิ้นดิ้นเนี่ยดิ้นดิ้นเนี่ยดิ้นดิ้นดิดดีดอยู่ในหน้าท้องมันเนี่ย ยังไงก็ตัวนี้แน่ๆ ไม่งั้นมันจะเกี่ยวข้องกันได้ยังไง ผมว่ายังไงก็ใช่ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงบอกเลย teaser อันต่อไป ถ้าทุกคนจำไม่ได้ที่ผมเคยตีความไว้ก็สามารถกดย้อนดูคลิปก่อนๆของผมได้นะครับ ที่เป็นการวิเคราะห์ตีความ teaser หนึ่งแล้วก็ teaser สองของ Banban ภาคที่หกนี้นะฮะ search คำว่า AlmondBON Banban หกก็ได้ครับเนี่ยปลดปล่อยปีศาจแต่ละห้องมันก็แค่ปลดปล่อยทุกคนออกมาแล้วก็ทำเสียงสยองสยองให้เราตื่นเต้น เบิ่มบัม จัมโบ้จอชโมโห ทำไมจัมโบ้จอชต้องโมโหด้วยเอาละครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าครับก็สำหรับตัวนี้ที่เขาเพิ่งปล่อยออกมา ก็มีสัตว์ประหลาดตัวใหม่ มากมายทั้งทากตัวน้อยๆทั้งทากตัวใหญ่แล้วก็สัตว์ประหลาดตัวสีน้ำเงินฟันแหลมคมคล้ายๆแมงมุม ผมมองว่าก็เป็นอะไรที่น่าติดตามนะแล้วก็เกมนี้มันเป็นเกมแนว puzzle ผมชอบเกมแนว puzzle มากเลยเอาละฮะก็ที่สำคัญถ้าเกิดคุณมีทฤษฎีอะไรแล้วก็คิดเห็นกันยังไงสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับก็แบ่งปันกันด้วยความสุภาพแล้วก็ให้เกียรติผู้อ่านทุกคนด้วยนะฮะพี่พลอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกคนสำหรับแบบ <laughs> ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนกด sub กดกระดิ่งด้วยนะฮะกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าเวลาเกม Banban ภาคที่หกนี้ออกปุ๊บผมสัญญาผมจะรีบเล่นให้ทุกคนได้ดูแบบเร็วที่สุดออกมาวันเดียวปุ๊บผมจะออกคลิปภายในวันนั้นเลยถ้าเป็นไม่ได้ผมจะรีบเล่นเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ เรามาดูหน้ามันกันอีกครั้งกันดีกว่า <laughs> เอาเป็นว่า ตัดคลิปตรงนี้ได้แหละบ๊ายบายแล้วเจอกันวีบ